กลายเป็นประเด็นไวรัลเลยทีเดียวละค่ะสำหรับกรณีของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาโพสต์ภาพเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะที่เคยพานายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและสามีชมห้องพักที่เคยให้ทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาพำนักเมื่อครั้งเจอวิกฤตในประเทศไทยพร้อมระบุว่าความรักความสัมพันธ์ สามสิบ ปีของทั้งสองครอบครัวถูกทำลายลงด้วยการรั่วไหลของบทสนทนาทางโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่กัมพูชาที่โกรธเคืองต่อการดูหมิ่นที่เขาและนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่าไม่เป็นมืออาชีพงานนี้บอกเลยค่ะว่าชาวเน็ตไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะหยิบยกประเด็นภาพห้องนอนที่ปูด้วยพรมสีแดงกับชุดเครื่องนอนสีชมพูมาวิพากษ์วิจารณ์ล้อเลียนกันสนั่นโซเชียลไม่เว้นแม้กระทั่งคนดังที่ก็ยังต้องขอเข้ามาแจมด้วยโดยเฉพาะสามตัวตึงอย่างแท็กภรัณยูอาจพสุดและที่เจ็บแสบที่สุดค่ะที่ถึงกับต้องสะดุ้งกันบ้างก็คงไม่พ้นแพรรี่ไพรวัลย์ที่รอบนี้ออกมาขยี้ยับไปเลยล่ะค่ะ นาทีนี้ขอพักเบรกจากสถานการณ์ความเครียดในเรื่องของการเมืองเอาไว้สักครู่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาปล่อยคลิปเสียงสนทนากับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ต่อสายตรงเจรจาออกมาจนทำให้การเมืองไทยสั่นคลอนไปทั้งบางแล้วล่าสุดก็ยังไม่แผ่วค่ะสมเด็จฮุนเซนเปิดทีเด็ดอีกหมัดโดยการปล่อยภาพเมื่อช่วงเดือนเมษายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะที่เคยพานายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและสามีชมห้องพักที่เคยให้ทักษิณชินวัตรบิดาและยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นคุณอาของนายกอุ๊งอิ๊งแล้วก็เป็นอดีตนายกของประเทศไทยมาพำนักเมื่อครั้งเจอวิกฤตในประเทศด้วยค่ะโดยสมเด็จฮุนเซนค่ะเขียนข้อความลงบน เฟซบุ๊ก เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยค่ะว่าข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีต่อพระอาจารย์สุดที่ได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตให้พักอาศัยอยู่ในกัมพูชาข้าพเจ้าขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตและรัฐบาลกัมพูชาสำหรับความเอื้อเฟื้อครั้งนี้และหวังว่านายกรัฐมนตรีจะทูลเกล้าถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อขอพระราชทานสัญชาติกัมพูชาให้แก่พระอาจารย์สุดเพื่อให้สามารถปฏิบัติศาสนกิจในฐานะพลเมืองกัมพูชาได้ สมเด็จฮุนเซนค่ะแสดงความหวังว่ากรณีของพระอาจารย์สุดจะไม่สร้างความขัดแย้งใดๆให้กับความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทยและจะไม่ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยพร้อมย้ำว่ากัมพูชายังไม่ยอมให้พระอาจารย์สุดสร้างขบวนการใดๆเพื่อต่อต้านประเทศไทยเช่นกันและยังระบุว่าไม่ได้มีแค่พระอาจารย์สุดเพราะในอดีตตัวเขาและรัฐบาลกัมพูชาเคยให้ความช่วยเหลืออดีตนายกรัฐมนตรีของไทยสองคนก็คือนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้ซึ่งเป็นบิดาและอาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของไทยเมื่อครั้งที่ทั้งสองคนประสบปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองภายในประเทศนอกจากนี้ทางฮุนเซนยังระบุอีกค่ะว่าในตอนที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยเดินทางมาเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากภารกิจที่เป็นทางการแล้วพวกท่านยังได้พบปะชั้นครอบครัวโดยนายกรัฐมนตรีของไทยกับสามียังได้มารับประทานอาหารค่ำที่บ้านของท่านและก่อนเดินทางกลับนายกรัฐมนตรีของไทยยังขอดูห้องที่พ่อและอาเคยพำนักและยังบอกด้วยว่าบ้านของท่านได้เก็บห้องสองห้องไว้สำหรับท่านทั้งสอง โดยห้องหนึ่งมีชื่อว่าห้องทักษิณและอีกห้องชื่อว่าห้องยิ่งลักษณ์ซึ่งสามีของนายกรัฐมนตรีไทยยังได้ถ่ายภาพและวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย สมเด็จฮุนเซนค่ะยอมรับว่าความผูกพันอันจริงใจที่มีมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีของสองครอบครัวต้องพังทลายลงจากการปล่อยคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์โดยเจ้าหน้าที่กัมพูชาคนหนึ่งที่ไม่พอใจคำดูหมิ่นที่มุ่งเป้ามาที่ข้าพเจ้าและนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยอ้างว่าพวกเราไม่มีความเป็นมืออาชีพ แต่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมทำคนเนี่ยโฟกัสผิดจุดค่ะเมื่อชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์ล้อเลียนห้องนอนของแขกที่ดูใหญ่โออาปูพรมสีแดงตัดกับชุดเครื่องนอนสีชมพูและที่ขัดหูขัดตาสุดๆค่ะก็คือแอร์ที่ตัวเล็กขัดกับขนาดห้องมากหลายคนเนี่ยก็ต่างสงสัยค่ะว่าในห้องนี้เนี่ยถ้านอนแล้วจะสุขสบายเย็นฉ่ำได้อย่างไรกันขณะที่คนบันเทิงเองค่ะก็ไม่พลาดค่ะหยิบยกกระแสภาพไวรัลนี้ออกมาล้อเลียนเช่นกันไม่เว้นแม้กระทั่งเพจคุณชายหมูกรอบของอาร์ตพศุตม์บานแย้มค่ะที่ได้มีการตัดต่อภาพของอาร์ตถือหมูกรอบนั่งอยู่บนเตียงพร้อมข้อความว่าห้องกว้างแอร์มี taste ดีเตียงสีชมพูสนใจมากินหมูกรอบที่ห้องพี่ไหมจ๊ะ ฟากของแท็กภรัณยูโรจนาพุทธิธรรมค่ะก็ตัดต่อภาพของตัวเองนั่งอยู่บนเตียงพร้อมกับเขียนแคปชั่นด้วยค่ะว่ามานอนกับพี่ไหมร้อนหน่อยนะห้องนี้มีแอร์ตัวเดียวขณะที่ตัวตึงไม่ตายใหม่อย่างแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรค่ะอดีตพระนักเทศก็วิจารณ์ยับโพสต์แซะรัวๆแบบไม่ให้ได้พักหายใจบอกเลยค่ะว่าอีกฝ่ายมีสะดุ้งแน่นอนค่ะอย่างโพสต์แรกเนี่ยเป็นภาพห้องนอนแล้วก็เตียงสีชมพูซึ่งเจ้าตัวเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะว่า สภาพห้องนอนแขกกว้างกว่าศาลาวัด แล้วก็ตามด้วยอีโมจิหมอกบนค่ะ ก่อนที่จะคอมเมนต์แนบใต้โพสต์เป็นห้องนอนสไตล์คล้ายกัน แต่ดูเรียบหรูน่านอนสุดๆค่ะ พร้อมแคปชั่นสุดจึ้งอีกค่ะว่า ใครช่วยส่งภาพนี้ไปให้อีหุ่นดุยมันดูทีค่ะ และต่อมาค่ะก็ยังได้โพสต์ข้อความร่ายยาวแต่อ่านแล้วมีจุกอีกค่ะว่า บางทีก็อยากจะเห็นท่านนายกออกแถลงการณ์ต่อหน้าอีฮุนดุยแบบตรงไปตรงมาสักทีเหมือนกันนะคะ เหมือนที่ตอนนี้เขาไม่ไว้หน้าท่านเลยอะค่ะ ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมีเตียงให้พ่อนอนมีห้องให้พ่อพัก ไม่ได้แปลว่ามึงอยากได้อะไรแล้วกูต้องอ่อนโยนยอมยกให้มึงทุกอย่างหรือเปล่าคะนี่สมบัติชาติไม่ใช่สมบัติของตระกูลใครนี่ประเทศไทยค่ะ ไม่ใช่บ้านจันทร์ส่องหล้านี่ประเทศไทยค่ะ ไม่ใช่เขมร ตามมาติดๆอีกโพสต์ค่ะ เวลาพูดกับคนในประเทศตัวเองดันบอกว่าประเทศชาติอยู่เหนือความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่เวลาจะเอาผลประโยชน์ของประเทศคนอื่น เสือกแฉแต่เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มึงนี้คบไม่ได้จริงๆเลยอีฮุนดุยพรมสีแดงพอทน แต่เจอที่นอนสีชมพูพอเลย ห้องนอนใหญ่ยังกับศาลาวัด แต่ติดแอร์เหมือนอยู่ห้องเช่ารายวัน มึงบ้าหรือเปล่าเก้าร้อย บี ที ยู เปิดชาตินี้เย็นอีกทีชาติหน้า ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะทางแพรรี่เนี่ยยังได้มีการโพสต์ภาพของหลวงตาสุดค่ะ พระที่เทศนาให้ทหารเขมรยิงใส่คนไทยที่จังหวัดสุรินทร์อีกค่ะว่า หลังจากที่ได้อาศัยข้าวน้ำอาหารและปัจจัยเงินทอง ที่ชาวบ้านคนไทยใส่บาตรใส่ย่ามให้กินอยู่หลายปี และตอบแทนด้วยการเทศนาให้ทหารเขมรยิงใส่คนไทยที่สุรินทร์ล่าสุดลุงสุดหัวโล้นได้หนีออกช่องทางธรรมชาติ ไปซบตักเขมรเรียบร้อยแล้วค่ะสาธุอย่าลืมเข้ากับฮุนเซนด้วยนะคะ ยังไม่จบค่ะมารอบนี้แพรรี่ขยี้ยับไม่ปล่อยปมที่นอนที่ฝั่งของฮุนเซนออกมาโพสต์และกลายเป็นไวรัลที่คนไทยล้อเลียนจัดให้อีกชุดแบบคำๆเธออย่าเอารูปที่นอนในแอปช้อปปิ้งออนไลน์มาลงเทียบกับของบ้านอีฮุนดุยนะคะ เดี๋ยวแบรนด์เขาเสียหายเพราะของในออนไลน์ที่เขาขายอยู่มันดีนะ คุณภาพของเขาก็ดี ที่นอนเขาไม่ผิดค่ะ ผิดที่บ้านอีฮุนดุยต่างหากที่ดูไม่ match กับอะไรสักอย่างเลยต่อด้วยการโพสต์ห้องนอนที่คล้ายกับที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ค่ะ แต่เป็นสไตล์ที่เรียบหรูหราน่าอยู่กว่ามากพร้อมกับบอกว่าเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้คือจบเลยหรูหราขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยอีโมจิมองบนค่ะจริงๆบ้านระดับจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน มันต้องแบบนี้นะคะ หรือท่านอาจจะเป็นคนสมถะพอเพียงเราก็ไม่ทราบได้ พร้อมกับแนบภาพประกอบที่เป็นห้องนอนที่หรูหราสมฐานะที่หลายคนคิดเอาไว้ค่ะนี่แค่น้ำจิ้มค่ะ เพราะแพรรี่ยังไม่แผ่วโพสต์ภาพห้องนอนของสมเด็จฮุนเซนในโซเชียล ที่ได้มีการเผยแพร่ขณะที่ฮุนเซนนอนบนเตียงและพูดคุยกับหลานสาวแบบสบายๆ ซึ่งภายในห้องดังกล่าวนั้น ก็จะเห็นค่ะว่ามีพรมสีแดง เตียงนอนไม้กว้างใหญ่ และใช้ชุดเครื่องนอนสีชมพู คล้ายกับห้องรับแขกที่เคยรองรับทักษิณและยิ่งลักษณ์ แต่ก็ไม่ได้หรูหราอย่างที่หลายคนคิดค่ะซึ่งแพรรี่เองได้บอกเอาไว้น่าคิดค่ะว่า จริงๆ ถ้าเทียบกับห้องนอนส่วนตัวของท่านจอมพล สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ห้องนอนรับรองแขกที่พวกเราเห็นก็ถือว่าเลิศหรูพอสมควรแล้วนะคะ ก่อนที่แพรรี่จะทิ้งโพสต์สุดท้ายเอาไว้แบบเจ็บแปรบกับภาพของสมเด็จฮุนเซนในชุดธรรมดาที่อยู่ภายในบ้านที่กว้างใหญ่ค่ะ และในภาพนั้นเห็นแล้วเนี่ยพีคสุดๆเลยค่ะ เมื่อสมเด็จฮุนเซนกำลังเตะบอลภายในบ้าน งานนี้บอกเลยค่ะว่าแพรรี่ไม่พลาดที่จะแซวแบบหมั่นเคี้ยวเช่นกันค่ะว่า ถ้ามีคนถามว่าห้องที่บ้านของจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนกว้างมาก เหลือพื้นที่ไว้เตะบอลล้อคำตอบคือใช่ค่ะ ทุกพื้นที่ในบ้านนาง ลูกหลานเตะบอลชำมีคลิปเตะบอลในห้องนอนด้วยนะคะ เข้าไปดูได้ในช่อง TikTok ของนางค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยละค่ะ อาทิ อย่างเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเนี่ยบอกว่าบ้านเดอะซิมกูยังดูดีกว่าเลย เทสกันดาดมาก แถวบ้านถ้าห้องโถงกว้างแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นหอประชุม หรือศาลาสวดศพครับ เอาดีๆ เหมือนไปเช่าเขาอยู่อะข้าวของโล่งมาก บ้านใหญ่มากนาฬิกาก็เยอะมากแต่ประชาชน สิบห้า ล้านคน เป็นขอทานไปแล้ว ห้า ล้านคน โอ้โห คุณผู้ชมคะ แต่ละโพสต์เนี่ยบอกเลยว่าเจ็บไปถึงทรวงจริงๆค่ะ และคุณผู้ชมเองนี่คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แวะมาพูดคุยกันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ